วันนี้เราจะไปซื้อชุดนักศึกษากันแล้วค่ะจะเปิดเทอมแล้ว ยังไม่อยากเปิดเทอมซึ่งเราเอาอะไรคะ เราเอาความสวยค่ะ สบายไว้ที่หลังเนาะ คนจะได้รู้ไงว่า ทุกคนคิดออกไหมว่าเด็กคนนี้จะใส่ชุดนิสิต สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่องของ Grace Maneerat กันอีกแล้วนะคะวันนี้ Grace Maneerat แต่งหน้าสวยไหม สวยไหม ก็คือวันนี้เราจะไปซื้อชุดนักศึกษากันแล้วค่ะจะเปิดเทอมแล้ว ยังไม่อยากเปิดเทอมมาดูกันว่าแต่ละร้านนะมีข้อดีข้อเสียยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปพบผู้เชี่ยวชาญกันต่อเลยเพราะว่าสายแล้วค่ะ ตอนนัดเคลลี่ไว้ตอนเที่ยงตรง ตอนนี้เที่ยงสิบห้านาทียังอยู่สถานี แล้วบางนาไปสยามใช้เวลากี่นาทีคะยี่สิบนาทีเอานั้นเลิศนะเกมมณีรัตน์ก็จะเอางานเยอะเคลลี่เข้าใจนะ เอ้ยไปละ สีหน้าของความผิดหวัง โอเคค่ะ และนี่จะเป็นช่วงถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องมหาลัยนะคะ ของเราสองคน เช็คเสียงกันแป๊บนึงนะคะ พอดีใช้ไมค์ใหม่ไมค์ใหม่ซูมนิดนึงเด้พอดีเขาส่งมาให้นะคะ เราก็มาลองใช้สรุปใช้ผิดก็คือเสียงไม่ได้ยินเลย จะฮาไม่ฮาค่ะซีเรียสคำถามแรกที่จะมาฝากเคลลี่นะคะ ว่าคือเคลลี่เข้ามหาลัยอะไร
นี่เข้าจุฬา
คณะ
คณะกฎหมายอินเตอร์
ซึ่งทุกคนอาจจะคิดว่าช็อก เราก็ช็อกตอนได้ยินว่ามันจะทรมานตัวเองทำไม ทุกคนถ้าเราคิดถึงกฎหมายใช่ไหมเราก็จะต้องคิดถึงว่าในแบบเป็นผู้พิพากษา ก็ต้องไปปึงปึงปึงอะไรก็ว่ากันไปก็เท่ดีแต่ว่าไงคือตำราหนังสืออะเห็นเขาอ่านอย่างเงี้ย
อืม อืม เป็นกฎหมายแบบธุรกิจกับเทคโนโลยีซึ่งเขาจะเน้นเป็นการแบบ experiential learning ก็คือให้ทำจริงมากกว่าอ่านตำราเหมือนที่เคยเป็นมานี่ก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจ
อืม ทำไมสนใจ
ก็รู้สึกว่ามันเข้ากับสไตล์การเรียนนี่มากกว่านี่เป็นคนที่สามารถแบบนั่งอ่านหนังสือได้ตลอดก็เลยรู้สึกว่าโอเคก็อาจจะถนัดมากกว่าแบบธุรกิจแบบพี่เกสหรืออะไรอย่างเงี้ย
ทั้งวันอะไรอย่างงี้ แปลกๆฉันว่าคนที่ชอบอ่านหนังสือทั้งวันอะมีนะคะทุกคนมันมันมีอยู่จริงบนโลกแล้วเขาร่วมโลกกับเราอยู่แล้วหายใจอากาศเดียวกันอาจจะเป็นคนใกล้ตัวของคุณก็ได้เราอ่านหนังสือได้หนึ่งหน้าแล้วเราพอแล้ว <laughs> นี่มัน spark ตอนไหนว่าเราชอบกฎหมายเราเรียนกฎหมาย คือเหมือนเราไปเจอหนังสือตำราในนั้นหนังสือแล้ว <gasps> นี่คือหนังสือในฝันอย่างนี้เหรอ
นี่เคยนั่งดูแบบคณะที่มีให้เรียนอยู่แล้วรู้สึกว่ากฎหมายน่าจะตอบโจทย์ได้ที่สุด
แค่ชอบเรียนเยอะอย่างงี้ปะเข้ามหาลัยได้แล้วเย่
เออ
เขารับแล้วเย่
เออ
ไหนๆนะคะแล้วก็พูดถึงการเตรียมตัวเข้ามหาลัยแล้ว ลองมีแอปพลิเคชันหนึ่งที่เกรซไปลองดูลองใช้เองเลย แล้วรู้สึกว่าโจทย์ในเนี้ยมันคุณภาพมากๆ โดยเฉพาะไอสอบภาษาอังกฤษอะคือเกรซไปลองไอสอบภาษาอังกฤษของตัว A-level แล้วมันฟึ่งมาก ก็อยากจะบอกว่าราคาแพ็กเกจที่แพงสูงของเขาอะตกแค่วันละแปดบาท เป็นรายเดือนที่ตกแค่วันละแปดบาทพอหารมา แล้วคุณภาพมันดีจริงๆ เกรซก็เลยอยากมาลองใช้กันสองคน น้องชื่อว่า คิว บี App All in One นะคะ รวมในหนึ่งเดียวแต่จะบอกว่าในเกาหลีเป็นแอปเรียนอันดับหนึ่ง มียอดดาวน์โหลดแปดแสนโดยเขาจะรวบรวมโจทย์ข้อสอบ ไม่ว่าจะเพิ่มเกรดหรืออะไรเงี้ย หรือว่าเป็น mock test สำหรับยื่นเข้ามหาลัยจริงๆเลย
อืม อืม
อันนี้เป็นตัว main page หน้า แอปพลิเคชัน คิว บี เลยนะคะ แล้วมันดูแบบสะอาดตามากเลย ฟีเจอร์แรกที่เปิดมาแล้วเจอเลยก็คือการวิเคราะห์เข้ามหาลัยชั้นนำนะคะ ในนี้มันก็จะมีให้เลือกมหาลัยชั้นนำแบบทั่วประเทศเลย เพียงแค่เราใส่ตัว จี พี เอ เข้าไปใช่ไหมเราได้ สามจุดเจ็ด ไม่หรอกเราได้ สี่จุดศูนย์ เอาเป็นว่าพอเราใส่ จี พี เอ เข้าไปแล้ว มันก็จะวิเคราะห์มาว่าเรามีโอกาสติดมหาลัยมากน้อยขนาดไหน เราก็ใส่จุฬาเข้าไปนะคะ แล้วก็ลองทำสอบเขาต้องให้ทำสอบก่อน พอทำสอบมาปุ๊บก็อย่างที่เห็นนะคะ ยี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เราถึงไม่ได้เข้าจุฬา แต่เอาเป็นว่าเมื่อเราลองทำโจทย์แก้โจทย์เรื่อยๆ คะแนนตรงเนี้ยเปอร์เซ็นต์มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ซึ่งตัวเปอร์เซ็นต์เนี้ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาหลังจากที่เราทำโจทย์แล้ว แล้วเราก็แค่ที่จะมาลองทำโจทย์คณิตศาสตร์กันนะคะคำถามแรกนะคะ ข้อมูลดังต่อไปนี้แสดงค่าค่าความเบี่ยงเบน ความสูงของนักเรียนชั้นประถมศึกษาจำนวน ห้า คน เมื่อค่าความเบี่ยงเบนเท่ากับ สองเซนติเมตร จงหาค่าของ เอ บี หน่วยเซน และเดี๋ยวเราจะให้ <laughs> เรามาทำไมก่อนเอางี้ ระหว่างที่เราแก้โจทย์นะคะ เราสามารถเขียนในแอปพลิเคชันได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้แอปสำรอง ไม่ต้องใช้ Good Note ไม่ต้องแบบมีกระดาษ physical แบบต้องเขียนนะคะ ก็จะเป็นปากกา ฟีเจอร์ปากกาให้ แล้วก็สามารถเขียนได้เลย ในแอปพลิเคชันเนี่ยมีทั้งบนแท็บเล็ตแล้วก็โทรศัพท์ทั่วไปเลยนะคะ สามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้หมดเลย แล้วก็ถ้าเราอยาก mark เอาไว้อะสามารถกดตรงดาวตรงนี้ได้ มันก็จะมีให้เลือกว่า เออ ข้อเนี้ยสำคัญให้เอาไปจำไม่รู้วิธีแก้ไข เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ หรือว่าคำนวณผิด แล้วมันก็จะบันทึกในตัวแอปพลิเคชัน รู้แล้วใช่ไหมคะว่าใครเข้ากฎหมายและใครไม่ได้เข้า สำหรับใครที่ไม่รู้คำตอบนะคะ เขามีเฉลยแบบละเอียดให้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าเออเราทำไม่ได้เราต้องทำยังไง ถ้าคุณไม่มีเคลลี่ที่บ้านแอป คิว บี มาเฉลยให้ค่ะ สามารถตรงคำตอบได้เลยผิดค่ะ เฮ้ย อย่างน้อยมันก็ใกล้เคียงว่าลบสองกับสามเราจะมาลอง section ต่อไปก็คือวิทยาศาสตร์ สิ่งที่เราจะมาลองก็คือวิชาที่เคลลี่ชอบมาก มันชอบจริงปะวะดูจากนะ <laughs> อย่างหนึ่งที่เราอยากจะ add ก็คือแอปมันเข้าถึงได้ง่ายอ่ะ มันใช้ง่าย มันไม่ได้ lag แล้วก็สามารถทำได้ทุกที่ ถ้าใครตอบได้ช่วยกันตอบกันหน่อยนะคะคำถามนี้ จงเลือกข้อที่อธิบายถูกต้องทั้งหมดเกี่ยวกับการทำงาน ในการควบคุมอุณหภูมิเพื่อรู้สึกหนาวจากตัวอย่างต่อไปกล้ามเนื้อสั่นข้อขอไข่ดูจะใช่นะ มีฮอร์โมนหลั่งจากตับอ่อน มันเกี่ยวอะไรกับตับอ่อน เอาข้อที่มันมีขอไข่งงข้อห้า เราลองไปทำวิชาที่เราถนัดกันไหม
ไม่มีเลย
ตอนนี้นะคะ อากาศเย็นมากเนาะ รายงานข่าวจากกรุงเทพมหานครมรดกสินหินทานเรากำลังเดินไปที่ เอ็ม บี เค นะคะ มีร้านขายชุดนักศึกษา น่าจะเยอะอยู่ประมาณหนึ่งเพราะว่าเคลลี่บอกเรามาที่นี่ล่าสุดคือมากินตีน้อยกับเคลลี่ที่คลิปก่อนเมื่อปีก่อน เพราะฉะนั้นเคลลี่จะนำทางเราทำไมตอนนี้เราเดินนำนี่ You should know where we're going หลังจากเดินหลงลงมาสิบล้านนาทีเราเจอแล้วนะ ร้านแรกนะคะ ร้านมุมทองจ้า อยู่ เอ็ม บี เค ชั้นสองโซน A เด้อ อ๋อ
ข้างหลังจุฬาจะมีสาบหลังยาวๆอย่างนั้น
โอเค จุฬา เอ แบคไม่เหมือนกัน
เอแบคจะไม่มีอันนี้
รู้ว่าเสื้อ เอ แบค กับจุฬาไม่เหมือนกัน อันนี้คือเสื้อของ เอ แบค ที่มันไม่มีอะไรนะ ไอ้ข้างหลังอะสาบหลังคืออะไรอ่าสาบกับไม่สาบเตินเตินเตินเติ เจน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 ก็จะมีหลายความยาวปะอันนั้นแบบสั้นๆหน่อยกระโปรงเทนนิสพอมิเกลว่าจะซื้อแบบยาวตัวแล้วก็ที่เหลือเป็นสั้นมาเลยเพราะว่าเราอยากเซ็กซี่ลองพี่เกลว่า เอ แบค เขาค่อนข้างเคร่งอะไม่รู้อะเหมือนเพื่อนบอกว่าควรจะมีตัวยาวตัวนึงแต่เพื่อนอะซื้อยาวมาแล้วเรายังไม่เคยได้ใช้เลยใส่แต่สั้นต้องแบบ make sure มันยาวประมาณนึงเพราะว่าลม เอ แบค แรงมาก I think it's kind of like thin. รองเท้าที่ต้องซื้อไหมอย่างเงี้ย ทุกคนคิดออกไหมว่าเด็กคนนี้จะใส่ชุดนิสิตเสื้อก็จะแอบบาง ก็จะเป็น feel ราคาย่อมเยาวหน่อย ต้องซื้อความยาวเลยเขาเพราะเลยเขาพี่เกดต้องอะไรสามสิบนิ้ว อันนี้เขาเรียกว่ากระโปรงพลีท
ใช่
แล้วกระโปรงไม่พลีทเรียกว่าอะไร
กระโปรงทะเล
จากที่เคลลี่บอกก็คือคือร้านเนี้ยจะออกราคาแบบย่อมเยา แต่ว่าเรื่องเนื้อผ้าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าร้านอื่นอาจจะทำได้ดีกว่า ซึ่งอันเนี้ย based on our opinions นะคะ ไปนะคะจะเป็นร้านที่ชื่อว่าร้านพี่น้อง Chip and Dale มีสองพี่น้อง สิ่งที่เคลลี่รู้เกี่ยวกับร้านนี้ก็คือ
อ๋อราคามันจะกลางๆแล้วคุณภาพก็กลางๆเหมือนกัน
ตามอีกทีหนึ่ง based on our opinions แล้วก็สิ่งที่เราไป research มาในเว็บไซต์ก็อาจจะไม่มีอะไรผิดถูก ไม่ต้องถ่ายกล้อง iPhone เพราะว่าเราขี้เกียจถือกล้องแล้วนะคะ ตอนนี้หาอะไรไม่เจอแต่ว่าเดินวน คนจะได้รู้ไงว่า
เราหลง
เจอแล้วค่ะ ทราบว่าเออนามารี่คือไปไปอาบน้ำมาปะจ๊ะเหมือนแม่พาลูกสาวมาซื้อชุดนักศึกษาเสื้อคือดีมากแล้วกางเกงช้าง อยากทราบว่าตอนราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
เริ่มต้นสองร้อยถ้าตัวนี้สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบ
มันแล้วแต่ไซส์ค่ะ
อืม
หนูลองทาบตรงสะดือให้เพื่อนดู
พี่ค่ะพี่
ค่ะ
<laughs> ต้องเป็นสีนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาเป็นว่าดีกว่าโรงเรียนเราด้วยกันชุดนักเรียนเราอะ <laughs> อันนี้คือทรงอะไรอะแต่แบบพี่เกมไม่ชอบไม่ชอบใหญ่ๆอะอันนี้มันยังไง มันสบายไป มันจะเป็นแขนยาวอย่างนี้นะคะ ถึงเนี้ยเลยอะไม่ได้ความรู้สึกชุดนักศึกษาชุดนักเรียนเนี้ยมานานมาก คือมันเป็นอย่างเงี้ย มันแปลว่าอะไรอะปกติชุดนักศึกษามาใส่แบบนี้เหรอ
อืม
ทุกวัน
มันจะเป็นเซ็ต
สวยดี
เขาให้อยู่แล้วอะค่ะ
อ่า เลิศ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ รู้สึกผิดนะคะ มันต้องหันไปข้างหลัง แล้วก็คือจะเป็นผ่ากลางนี้ แต่คือปัญหาอะไร กระโปรงแบบเนี้ยมันจะไม่มีกระเป๋า แล้วฉันจะใส่โทรศัพท์ยังไง กระโปรงพีทใครพีท <laughs> เพื่อนและหลาย ๆ คนไม่แนะนำเพราะอะไร เอแบกลมแรงมาก ก็เลยจะต้องเป็นกระโปรง ชื่ออะไรนะลี่ ห้องลองก็คือเป็น feel open space มีชุดนักเรียนที่เหมือนชุดนักเรียน หนูว่าน่าจะต้องเป็นทรง A ค่ะ เพราะว่าหนูคิดว่าน่าจะเป็นแมริลีนมอนโรแน่นอน พอเจอลม เอ แบกไป แต่ว่าหนูกลัวมันแบบว่า
มันเป็นอยู่แล้ว
<laughs> คือจริงๆหนูหนู แบบเนี้ยมันสบาย แต่ว่ากลัวอย่างเดียวก็คือ แล้วปกติลายนี่คือมีมีขายช่องทางออนไลน์ด้วยปะคะ อืม
add ไลน์แล้วก็สั่งได้เลย
อ่าโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาททั้งของลี่และของเกสมาพักกินน้ำนะคะทุกคน ซึ่งหมดแล้ว มันกินน้ำไปแล้วสามขวด ระหว่างนี้นะคะ พักอะไร พักทำข้อสอบจ้า เราอยากจะมาโชว์ข้อสอบ A level ภาษาอังกฤษในแอปพลิเคชันของ คิว บี ให้ดูว่ามันดีขนาดไหน
โอ้
เราถึงกับต้องติดต่อแบรนด์ไปบอกว่าทำมาดีมากค่ะ ไอภาษาอังกฤษอะเพราะว่าปกติแล้วอะจะเห็นว่าบางที่จะทำเป็น broken grammar ก็คือแบบภาษาอังกฤษไม่ตรงมาก แล้วเราจะรู้สึกหงุดหงิดทุกรอบที่เจอ เพราะว่าเฮ้ยนี่คือเด็กนักเรียนจะต้องมาศึกษา มาจำอันเนี้ยเพื่อไปทำสอบอะแล้วมันเป็นข้อมูลที่ผิดอันเนี้ย accurate ทุกข้อที่เกรซทำเกรซทำไปเป็นยี่สิบ สามสิบ ก็คือตรงหมดเลยนะคะนะคะ ตรงที่เขียนว่าเตรียมสอบเข้า มีข้อสอบสำหรับ A level T PAT T GAT ให้หมดเลย แล้วก็มีครบทุกวิชา เราจะมาลองภาษาอังกฤษ writing เหรอไม่เอา reading ไหม reading กดเข้าดูโจทย์ได้ แล้วเคที่เห็นโจทย์ปะ In which year was the consumption of fast food in grams the lowest of fish and chips?
สีแดงเส้นแดงต่ำสุด
หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ว้าว ถูกต้อง นี่คือข้อแรกที่ถูกของวันนี้นะคะเคลลี่บอกว่า A level ภาษาอังกฤษในแอป คิว บี เหมือนกับ จี อี ดี เพราะฉะนั้นใครติว จี อี ดี มาติวผ่าน คิว บี ได้นะคะสำหรับใครที่ไม่รู้คำตอบนะคะ เขามีเฉลยให้ค่ะ ติ้งคือจะเป็นเฉลยแบบละเอียดเลยนะคะ อ๋อ แล้วเขาก็มีจับเวลาด้วยนะคะสำหรับแต่ละคำถามให้ไม่เกิน time limit ประมาณนี้ เพราะว่าไม่งั้นจะทำสอบไม่ทัน Golden Guarantee five year golden guarantee ไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่สามถูกต้อง old people.
เท่านั้นแหละ
What does the information between the dashes provide? นี่นี่นี่ <gasps> ทำไมยากจังอะ <laughs> He's trying to convince his uncle to buy him a pair of two hundred dollar shoe. He says, "Uncle, the shoes I have are really pathos ethos logos."
เคยเรียนนะ
เคยเรียน มันเป็นสิ่งที่เราเคยเรียนแต่เราจำไม่ได้แล้ว
นี่จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน
ถ้ามันเขียนว่า all of the above แปลว่าปกติคำตอบจะเป็น all of the above แพโตอย่างเดียวกัน ผิด อย่างน้อยดูเฉลยได้นะคะทุกคน พอสมชายพูดถึงเรื่องการโดนล้อที่โรงเรียน และการอยากตายให้ลุงรู้สึกสงสาร สมชายทำไมทำอย่างนั้น สมชายรู้ไหมว่าเงินน่ะ มันหายากขนาดไหน เราสามารถทำโจทย์ไปได้เรื่อยๆเลยนะคะทุกคน มันไม่ได้มีแบบสิ้นสุด พออย่างออกปุ๊บก็คือจบ แล้วมันก็จะสรุปมาให้ว่าเราใช้เวลาไปมากขนาดไหน ตอนนี้เราจะเดินทางไปอีกร้านหนึ่งนะคะ ชื่อร้านว่า ร้านนิสิตจะราคาสูงเลยแหละ สูงสูงกว่าร้านที่เราไปมา แต่ผ้ามันจะหนากว่าเยอะเลย อันนี้คือตามที่เคลลี่ research มา ถ้าข้อมูลผิดก็คือโทษอีนี่นะคะ แล้วเราอ่ะจะไปที่สามย่านมิตรทาวน์ไม่นั่งรถเมล์ก็คือนั่งตุกๆไป แต่ตุกๆจะคิดเราเท่าไหร่ มาติดตามดูกันค่ะ ตุกๆดูไม่ค่อยเป็นมิตรกับชาวไทยเท่าไหร่นะคะเขาทักแค่ชะเดาชาร์จฉะนั้นเราจะนั่งรถเมล์ไปค่ะ ตอนนี้จะเป็นการนั่งรถเมล์ครั้งแรกในรอบล้านปี จะนั่ง สามหก ไม่ก็ สี่เจ็ด นะคะ ไปที่ตรงข้ามสามย่านมิตรทาวน์ถ้าประเทศไทยทำแบบว่าที่รออย่างนี้ได้เยอะๆก็คงจะดี แต่ว่ามันมีน้อยมากเลยที่หน้าตาเป็นอย่างเงี้ย จะขอฝากถึงรัฐบาลชุดต่อไปนะคะ ที่เป็นความหวังของประเทศ สวัสดีค่ะเจอเป็นขับเจอเป็นขับ หนูอยากได้ <laughs> การเดินทางที่ง่ายขึ้นทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด เดินทางโดยที่ไม่ต้องมีรถของตัวเองได้ รถเมล์ที่ไม่เก่าดึกดำบรรพ์อยากให้รถเมล์ไทยแบบนั่งง่ายๆเหมือนต่างประเทศที่เราไปอย่างสิงคโปร์อะไรเงี้ยดูจาก map ได้เลยว่ามาตอนกี่โมงอะไรยังไง อันเนี้ยอันเนี้ยก็มีบอกเนาะ เออ ลองคิดดูว่าเราจะต้องมีซื้อรถส่วนตัวไหม ไม่ต้อง ถ้าการเดินทางในประเทศไทยมันง่ายเกสขอฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> เนี่ยดูเหมือนต่างประเทศเลยอะเห็นปะประเทศไทยเราทำได้ แค่ไม่ทำจ้า มาแล้วจ้า นั่งรถเมล์ครั้งแรกในรอบหลายปีมากตั้งแต่เด็กๆแล้วไม่เป็นไรดิ อู้ออมโมลีนังเลย ทำไม ขอบคุณค่ะแต่นี่เป็น feel ห้าสิบปีก่อน เรามาถึงอย่างปลอดภัยแล้วนะคะสามย่านมิตรทาวน์แค่ที่บอกว่าตึกลี่อยู่ไหนนะ อันนั้นคือตึกลี่ และข้างๆนี้ก็คือตึก บี บี เอ นะคะ ตอนแรกเราว่าจะเข้าจุฬา บี บี เอ ซะด้วยซ้ำแต่ว่าอะไรขี้เกียจไปแข่งกับเขาค่ะ อันนี้คือเหตุผลง่ายๆแค่นี้เลยคะแนน เอส เอ ที นี่ก็คือพุ่งกระฉูดไปฮาร์วาร์ดแล้วมั้งน่ะ สดใสสดใสมันเดินอยู่สิงคโปร์ชิวๆ อากาศเย็น ที่สุด เดี๋ยวเราจะมาทำบุญที่วัดหัวลำโพงด้วยนะคะ เพื่อเป็นฤกษ์งามยามดี That is วัดหัวลำโพงนะคะทุกคน วัดหัวไม่ใช่ วัดหัวลำโพง เอ๊เจอแล้วร้านนิสิตนะคะ โอเค
ของเราเรียนไหนนะ
อ่ะรีบดูผ้าก่อน อ๋อ มันจะเป็นแบบนี้ไม่ใช่ยางยืดปะที่เราซื้อมาเป็นยางยืด ซึ่งแบบเนี้ยจะจะราคาสูงกว่าหนักอยู่เหมือนกันนะลี่ผ้ามันหนามาก มันก็เลยจะแบบมีน้ำหนัก ร้านนี้จะเป็นร้านที่ราคาสูงสุดนะคะ ถ้าดูจากป้ายตรงนี้ก็คือกางเกงพลีทตัวละเก้าร้อยสามสิบบาทขึ้นไป เฮ้ย ก็ดูดีนะแค่นี้ว่ากระโปรงเป็นไง รู้สึกหนักไปปะ
ก็หนักนะแต่มันก็ดี
มันก็ดีเหรอ โอเค เสื้อก็โอเคนะ ตอนนี้เราซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะร้านวุ่นวายมาก ก็คือได้ถุงมาแล้ว ที่ดีนะคะ อยู่ตรงข้ามกับสามย่านมิตรทาวน์มาได้ พี่เขาน่ารักมาก ราคาสูงจริง สูงกว่าหลายเท่าด้วยแต่ว่าผ้าดีนะคะ คือเก๊ลองมาหยิบหยิบแบบไม่ใช่ลองหรอกลองซื้อมาสักตัวสองตัวก่อนนะ แล้วถ้าติดใจร้านไหนก็ค่อยกลับมาใหม่ได้ ร้านนี้ไม่มีออนไลน์นะคะทุกคน คือต้องมาหน้าร้านเท่านั้นมาวัดตัวมาวัดไซส์ที่นี่เลย มีทั้งผ้านิ่มผ้าแข็งด้วยนะ เออเดี๋ยวเราไปรีวิวที่บ้าน แต่ว่าเดี๋ยวเราไปวัดก่อน สาธุวัดเข้าวัดครั้งแรกนี้สี่ล้านปี เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะไปซื้อรองเท้าลี่ต่อนะคะ เพราะเหมือนว่าลี่ใส่รองเท้าผ้าใบไม่ได้ ตามที่แม่บอกคือใส่รองเท้าผ้าใบไม่ได้ ถ้าผิดก็คือโทษแม่ เป็นลูกที่กตัญญูเวอร์ ตอนนี้พวกเรามากินข้าวนะคะ สภาพเขาเรียกเอาหัวไปจุ่มในน้ำปะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราจะเดินทางกลับบ้านไปแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปรีวิวชุดที่เราได้มานะคะ ที่บ้านไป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 บายบายบาย
เข้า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 
เราจะมารีวิวคุณภาพของเสื้อและกระโปรงที่เราได้มาในวันนี้นะคะ เราซื้อมาจากแค่สองร้านร้านละแค่ตัวสองตัวเพราะอยากจะมาลองใส่ก่อนโอเคเคลียร์จบร้านแรกนะคะ คือร้านพี่น้องนั่นเอง ให้ดูเสื้อก่อนเลย เสื้อจะเป็นผ้าแข็งนะคะ แล้วก็อะไรแบบไม่มีไอพอไปถึงร้านเราสามารถบอกได้เลยว่าเรามาจากมหาลัยอะไร แล้วก็คณะอะไร เพราะว่าสำหรับผู้หญิงนะ ชุดมันจะไม่เหมือนกัน เออ มันยาก นี่นะคะ ผ้าทรงแข็งข้อดีของมันก็คือมันจะอยู่ทรง คือมันสวยแหละ ผ้านิ่มก็คือใส่สบายแต่มันก็จะแบบอย่างเงี้ย ซึ่งเราเอาอะไรคะ เราเอาความสวยค่ะ สบายไว้ที่หลังเนาะต้องสวยไว้ก่อน ต่อไปจะเป็นกระโปรงค่ะ กระโปรงจากร้านพี่น้องนะคะ ซึ่งเราว่าคุณภาพโอเคนะดีเลยนะ ผ้าไม่ได้หนาเกินไป ไม่ได้หนาเท่าร้านนิสิตแต่ว่าเราก็โอเค แบบเบาๆ สบายๆ สั้นประมาณเกือบเกือบเข่านะคะ แล้วถ้ายาวกว่าเข่าก็คือนั่งไม่ได้ค่ะสำหรับราคาเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะคะ เพราะเราก็จำไม่ได้เหมือนกัน ต่อไปที่ร้านนิสิตนะคะ เราบอกเลยว่าบริการของทั้งสองร้านเนี้ยดีมาก เราถึงตัดสินใจซื้อด้วย แล้วก็อันนี้คือเสื้อของร้านนิสิตนะคะ จะมีความหนาขึ้นปกคือแบบให้รู้เลยว่าปกอะแบบ อันนี้ก็เป็นกระโปรงเราซื้อมาหนึ่งตัวนะเราแอบคิดว่ากระโปรงอะคล้ายๆกัน หรือเราคิดไปเอง แต่ที่เห็นความแตกต่างเลยคือเสื้อจากทั้งสองร้านนะคะเราว่าดีทั้งคู่ดีกันคนละแบบ ราคาร้านนิสิตก็จะสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่มีห้องลองให้หลายห้อง และช่วงเนี้ยที่เกรซไปก็คือประกาศผลรอบสามพอดีมั้ง เพราะฉะนั้นคนก็จะเยอะมาก อย่าไปเลย ถ้าไม่จำเป็นนะไม่ต้อง นั่นแหละค่ะทุกคน รีวิวจบแล้ว แต่ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ไปนะคะ อยากจะมาแชร์แพ็กเกจที่ คิว บี Application จากจะมามอบให้เพื่อนๆทุกคนแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย ราคาแพ็กเกจเนี่ยมันน่ารักมากสำหรับโจทย์คำถามและฟีเจอร์ทุกอย่างในแอปอะโคตรคุ้มแพ็กเกจที่เกรซใช้มันเป็นแบบพรีเมียมใช่ไหมต่อเดือนอะสองร้อยสามสิบเก้า บาท ตกวันละ แปด บาท เวอร์มาก และการใช้พรีเมียมก็คือ Unlimited นะคะ ใช้ได้ทุกฟีเจอร์ โดยที่ไม่จำกัดรายละเอียดจะอยู่ในตัวแอปพลิเคชันของ คิว บี เลยนะเขามีรายละเอียดไว้ในแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่งบน้อยลงมาหน่อยเขาก็จะมีแพ็กเกจของ Standard ให้ด้วยไปลองใช้ฟรีกันก่อนได้ทุกคน ดาวน์โหลดได้แล้วนะคะเดี๋ยวเกรซจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description box ให้เพื่อนๆได้ไปลองใช้ ใครอยากฝึกภาษาอังกฤษลองมาทำสอบ A level ของในแอปพลิเคชันนี้คือมันจึ้งมากแล้วชอบมาก อยากจะไปทำเล่นๆเนี่ย และนั่นจะเป็นทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เกรซขอไปก่อนละค่ะ ไปนอน เพราะพรุ่งนี้อะไรคะถ่ายคลิปอีกแล้วค่ะ <laughs> เราเล่นค่ะเธอเราเล่นที่ไม่ทำงานไม่ได้นอนค่ะ